ไม้นี้ผมว่าเจ๋งว่ะสีเขียวโอ้โหดอกนี้เท่าไหร่สี่ร้อย ดอกนี้อีกสามร้อยกว่านะครับตัว เค แถวแรก หวานเจี๊ยบครับผม โอ้โหเจมาอีกสิบ เค แถวแรก เอาละครับสวัสดีครับคุณผู้ชมทางบ้านกลับมาพบกันอีกครั้งนะกับผมเซียนตึ๋งสี่สองศูนย์วันนี้ผมมีอะไรดีๆมานำเสนอนี่ครับผมตาราง เอ ไอ นะคำนวณการแตก ก็ มีแจกครับผมใครที่สมัครเข้ามานะบอกว่ามาจากเซียนตึ๋งนะครับหรือว่าผู้พันตึ๋งนะครับก็ได้เข้ากลุ่มฟรีเลยนะ ก็เมื่อกี้ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะกับ สาวถ้ำผมก็เลยมา ลองดู อ่ะทุนพันหนึ่ง ว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ ก็มันบอกว่ามันแตก โอกาสแตก แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ ถ้ามันถ้ามันโม้แล้วมันก็ ไม่ใช่ละ ไม่งั้นมันก็จะสร้างมาทำไมล่ะสูตรคำนวณ เอ ไอ เนี่ยพวกเนี้ยเนาะ แต่สาวถ้ำเดี๋ยวนี้มัน ย่ำแย่นะครับมันใครเล่นก็ไม่แตก และตาราง เอ ไอ นี่มันคำนวณให้ให้สาวถ้ำได้ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ได้ไงวะเฮ้ยไม่แน่ว่ะคุณผู้ชมโอ้โห เอาว่ะ เฮ้ย ทำเป็นเล่นนะครับ อืมเอาจริงว่ะ โอ้โห หลายคนเจ็บนะครับมาเยอะกับสาวถ้ำนี่นะ ผมก็เคยเจ็บมาเยอะเหมือนกันนะสาวถ้ำเนี่ยแต่นานๆทีนะกลับมาเล่นเพราะว่า เรามาดูตาราง เอ ไอ มันคำนวณมาอย่างนี้เราก็ต้องขอ เชื่อมันหน่อย เบ็ดยี่สิบเท่าไหร่ดี ไป พันหนึ่งนะครับ ไม่แถมว่ะสี่ scatter สิบหมุน รอบนี้ bet ยี่สิบนะขอจ่ายสัก ร้อยเท่าพอ รอทุนมาพันหนึ่งนะครับขอกำไรสักพันหนึ่งก็พอแล้วนะ ไม้นี้ผมว่าเจ๋งว่ะสีเขียวโอ้โหดอกนี้เท่าไหร่สี่ร้อย ดอกนี้อีกสามร้อยกว่านะครับตัว เค แถวแรก หวานเจี๊ยบครับผม โอ้โหเจมาอีกสิบ เค แถวแรก เนี่ยครับ มันอยู่ในการคำนวณหมดแล้วนะ ทุกอย่าง ตอนนี้ก็กำไรมาเจ็ดร้อยนะ เราทุนมาพันหนึ่ง อีกหน่อยนึงจะจ่ายอีกหน่อยนึงก็ขอแค่สกิดก็พอแล้วตอนเนี้ย คูณยี่สิบแล้วนะครับ ขอแค่ได้สกิดนะ กับอีกสามหมุนที่เหลือ ห้าร้อยสามสิบบาทนะครับ เงินรางวัลก้อนโต ใครจะคิดว่าสาวถ้ำมันก็ยังจ่ายอยู่นะตอนนี้ เอา อุ้ยน้ำม่วงมา ไม่เป็นไรครับผม ก็หอมปากหอมคอนะ กำไรพันเจ็ดนะครับ บวกมาขนาดนี้ก็โอเคแล้วครับ ผมว่าผมจะไม่ต่อแล้วนะ สองพันสี่ จบจอไม่เล่าหรือครับ พอแค่นี้ดีกว่าครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ